นะครับเป็นโชว์กับรางวัลในช่วงนี้ครับผม
อ่ะพี่ต่อถามถึงวันนี้ได้มีโอกาสได้เห็นพี่ต่อได้มีโอกาสได้มาเจอเพื่อน อย่างวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอซีนุนิวด้วยหลังจากที่เกิดเรื่องไปวันนั้นเป็นยังไง
ครับ
เราได้พูดคุยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
บ้างครับ
ก็คุยตลอดตั้งแต่รับรางวัล เพราะว่าพี่ซีเขารับต่อจากผม
เออ
ก็คุยตั้งแต่เขาเดินลงเวทีมา เมื่อกี้อยู่ข้างหลังก็คุย
คือหลังจากที่ต่างต่างฝ่ายต่างพูดต่างชี้แจงไปแล้วอะ
ใช่แล้วนะครับ
เราเรารู้สึกโอเคขึ้นไหม
และผู้ที่ได้รับรางวัล
ผมว่าสุดท้ายแล้ว
Hottest Artist Award
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราโอเคหรือไม่โอเค
ได้แก่
มันคือทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แล้วจริงๆแล้วทุกวันนี้ เราก็ควรฟังเหตุผลและความคิดเห็นคนอื่น
ขอแสดงความยินดีกับ
แม้แต่เราเราอยากให้ทุกคนฟังความคิดเห็นเราเลย
โอ้ มากันเป็นคู่เลยครับขอแสดงความยินดีกับซีพฤกษ์
แล้วทำไมเวลาความคิดเห็นคนอื่นเราถึงไม่ฟัง ผมว่ามันเลยเป็นเรื่องที่ง่ายๆ แล้วก็เอาจริง พอเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันอะ โกรธกันไปทำไมอะ เราต้องทำงานด้วยกัน แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเจอกัน มันเลย แถมเอาจริงพี่เขาก็โตกว่าผม
โอ้โห เป็นที่นิยมจริงๆ
ผมก็ยังเคารพเขาในฐานะเป็นพี่คนหนึ่ง
แสดงว่าวันนี้ก็ไม่แบบที่พูดคุยกันคือไม่ได้พูดถึงเรื่องเก่าแล้วใช่ไหมครับพี่ต่อ
ฮอตเทสจริงๆ ร้อนแรงจริงๆ เหมาะสมกับรางวัลนี้มากๆ
ก็
นะครับ
นิดนึงแต่ไม่โฟกัส หมายถึงว่า
อัปเดตนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลง
เออคือ
detail อะไร
คือผมรู้สึกว่าวันนี้คือวันที่ทำให้มันให้ทุกอย่างมันดีอะ
และเชิญเลยครับ เดี๋ยวเชิญนะครับคุณซีคุณนุนิวนะครับกล่าวอะไรหน่อย
แต่เขาค่อนข้างที่สองคนที่ค่อนข้างจะห่วงความรู้สึกเรามากนะพี่ต่อซีกับ
ใช่
ครับก็
จริงๆแล้วสิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือผมอะก็ห่วงความรู้สึกพวกเขามาก
ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมนุนิวชวรินทร์นะครับ
แต่ผมก็แค่รู้สึกว่าแบบสุดท้ายมันคือความเข้าใจเป็นหลัก
ครับแนะนำตัวอีกครั้งนะครับซีพฤกษ์ครับผม
คือถ้าถ้าเราพร้อมที่จะเข้าใจผมว่าทุกปัญหามัน
ครับก็ในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้มางาน
มันมันไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้น
อย่างนี้ว่าเวลาเราออกงานอะไรอย่างเงี้ยมัน
แคส Award นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลครั้งนี้ด้วยครับครั้งนี้ก็เป็นรางวัลแรกๆของผมเลยครับก็
เขาเรียกว่าปฏิกิริยาของ แฟนคลับ เปลี่ยนไปไหมจากที่เราเกิดเหตุการณ์ขึ้น
อยากขอบคุณทางแคสมากๆเลยนะครับแล้วก็
ไม่เลย ผมผมรู้สึกว่า
อยากขอบคุณทางทางค่ายดูมันดิแล้วก็
ผมเชื่อว่าทุกคนมี
พี่ๆเพื่อนๆในดูมันดินะครับที่
วุฒิภาวะ แล้วผมรู้สึกว่า
ทำให้ผมได้
แม้แต่กระทั่งวันตอนวันเนี้ยที่ผมขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีอ่ะ
มาอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับแล้วก็อยากขอบคุณซุนซนทุกคนเลยนะครับ
เขาก็ยังคงมอบความน่ารักให้เรา
รักทุกคนมากๆเลยนะครับ
โดยที่แบบ ผมชอบความไม่มีข้อแม้นี้
ครับผม
เออผมชอบ
รักทุกคนเหมือนกันนะครับ
ก็คือเพื่อนร่วมวงการอะเนาะมันคือการการคุยให้ความเข้าใจกัน
ขอบคุณหนูนิวด้วยที่ ขอบคุณหนูนิวด้วยที่แบบว่าเป็น
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณต่อ